กลับมาชมข่าวในช่วงที่ 2 กันต่อนะคะ ไปกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ กับการทุ่มงบประมาณกว่า 40 ล้านบาท สร้างสนามกีฬามาตรฐานนะคะ ที่อำเภอสะเดาค่ะ ที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองสะเดา โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดานะคะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา นายนิพนธ์บุญยามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาไปเป็นประธานในพิธีเปิดและส่งมอบ สนามกีฬามาตรฐานค่ะ โดยนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ ก็ได้กล่าวว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มีการอนุมัติโครงการสร้างสนามกีฬามาตรฐานให้แก่อำเภอสะเดาค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะได้รองรับการแข่งขันกีฬาในระดับชาติได้ ด้วยงบประมาณกว่า 40 ล้านบาทนะคะ โดยมีการจัดทำลู่วิ่งยางสังเคราะห์มาตรฐานอัฒจันทร์แล้วก็ไฟส่องสว่าง เพื่อให้สามารถแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ได้ในเวลากลางคืนด้วยค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการกีฬารองรับการที่รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศให้อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่เมืองเศรษฐกิจพิเศษนะคะ จะทำให้สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองสะเดาเนี่ยนะคะจะได้มีการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศมาเลเซีย ระหว่างนักกีฬาระหว่างไทยกับมาเลเซียด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยการจัดสร้างสนามกีฬามาตรฐานนี้ค่ะ ก็เป็นการส่งเสริมการเล่นกีฬาในระดับชาติ ส่งเสริมการออกกำลังกาย ให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สร้างความสามัคคีระหว่างประเทศไทยแล้วก็มาเลเซีย โดยจะมีการจัดมหกรรมสานสัมพันธ์ไทยมาเลเซียเป็นประจำทุกปีค่ะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะ ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาให้ฟังค่ะ
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้รับ การอนุมัติงบประมาณนะครับ มาพัฒนาสนามกีฬา ของเทศบาลเมืองสะเดานะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็ท่าน นายกเทศบาลเมืองสะเดาก็ได้ใช้งบของเทศบาลเมืองสะเดา เราใช้งบสองส่วนนี้มาช่วยกันพัฒนาสนามกีฬาแห่งนี้ ให้เป็นสนามกีฬาที่มีมาตรฐาน ซึ่งเรียกว่าสามารถแข่งขันกีฬาระดับ ชาติได้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเองเนี่ยก็อยากที่จะทำให้สะเดาเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองชายแดน แล้วก็สะเดาเองก็เป็นเมืองที่มีรัฐบาลได้ประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เพราะฉะนั้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ได้มาตรฐานเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งอบจ.สงขลาโดยการอนุมัติของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยให้งบประมาณมาพัฒนาในพื้นที่สะเดาเนี่ยหลายโครงการมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามกีฬาแห่งนี้ บัดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ความเป็นเมืองน่าอยู่ของสะเดาเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น ผมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สนามกีฬาแห่งนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อการออกกำลังกายต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องในอำเภอสะเดา และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ภาพเหมือนกับวันนี้ครับ เพื่อนบ้านเราจากมาเลเซียจากสิงคโปร์ในอนาคตเนี่ยจะสามารถ มาจัดกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีและสร้างสะเดาให้เป็นเมืองน่าอยู่ให้เป็นจริงให้ได้ครับ